สวัสดีครับอยู่กับปู๊บเองนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่น Garena Free Fire นะครับ วันนี้ก็กดมาลงในโหมด rank สุ่มแบบสุ่มทีมนะครับ ก็สุ่มได้แดนชำระบาปครับ วันนี้ก็จะไปลงที่บราซิเลีย บราซิเลียนี่เป็นเมืองที่คนลงเยอะที่สุดครับใน map แดนชำระบาป เราก็จะไปลงกันเลย วันนี้เราจะลงตรงที่อัพเกาะที่อัพเกาะตรงข้างๆภูเขาครับ ก็เนี่ยแหละครับ อ้าว มีคนตามมาหนึ่งคนครับ อ่า อ้าวแต่วนกลับ <laughs> อ่าครับ วันนี้เราจะลงตรงไหนดีบ้านสองชั้นครับ บ้านสองชั้นที่เป็นหลังคาสีแดงครับนั่นนะครับหย่อนลงเลยครับ ขึ้นมาก็ได้ฟาร์มาสหนึ่งกระบอกแล้ว ฟาร์มาสกับเกาะหนึ่งหมวกหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ขอว่าครับ เกาะหนึ่งกับกระเป๋าหนึ่งแล้วก็ด้ามจับหนึ่งต่อไปเราจะไปฟาร์มตรงบ้านบ้านสามหลังครับตรงข้างหน้าเนี่ยครับ คนก็ยังไม่เห็นเลยนะครับบราซิเลียนี่ปกติคนจะเยอะแล้วเนี่ยไม่เป็นไรครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ อ้าวเจอเกาะสามแหมแล้วก็ยาสุดยอดครับ แล้วก็คาตานะอ่าบ้านที่สองกระเป๋าหนึ่งจับหนึ่งครับ แล้วก็ยาอีกสองกล่อง เจอแม็กสองด้วยครับ <laughs> ครับชั้นสองมีอะไรไหมอ้าวมี เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ แล้วก็ด้ามจับสามครับ มีคนไหมแถวนี้โอเคไม่มีกลับไปหาเพื่อนครับอ้าวเหมือนเพื่อนจะโดนครับเนี่ย โอ้โห ตรงนั้นมีคนแน่เลย ไปสมทบเพื่อนก่อนโหบวกกันบวกกันแล้วบวกกันแล้วมันอยู่ไหนอ่ะอ่าขอยาก่อนก็แล้วเอ้ยขอไปครับ ขอกินเห็ดหน่อยมาพร้อมบวกแล้ว มันอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ยิงตอดไปก่อนตอดตอดหืมโดนนัดเดียวอุ้ยเจ็บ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 พันยาก่อนพันยาก่อน สวยโอเคไปต่อบวกต่อเอ้าเพื่อนล้มโอ้โหไม่มีไอวอลด้วยเพื่อนยิงต่อไปต่อไปหืมเอ้าเพื่อนตายหนึ่งต่อไปก่อน อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอาเพื่อนชาร์จเลยชาร์จชาร์จอืมล้มอืมเพื่อน ล้มระยะนั้นจะชุบได้ไหมนั่นน่ะ เอาเพื่อนชาร์จอีกคนนึงสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวยอ้าวล้มเรียบร้อยสวยครับสวย เก็บฟาร์มของก่อน เดี๋ยวเราจะรอเอาของจากเพื่อน เราจะรอของจากศพก่อนนะครับอ่านี่โดของหมดเลยเป็นไงล่ะ <laughs> แต่ปืนปลาทูมาแล้ว สวย ขอจัดของก่อนนะครับ ของของน้อยมากเลยอะ ขอลองจัดของก่อน สวยไปต่อ ฟาร์มต่อ ครับมาฟาร์มอยู่ที่บ้านเหลืองครับบ้านชั้นเดียว ก็ อัพเกาะยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วแม่ เดี๋ยวเพื่อนเข้าไปสิโอเค เอ้าเพื่อนโดนอะไรอ่ะ เอ้า ไม่นะเพื่อน โอ้โหข้างบนมีคนไหมน่ะหรือว่าตกเอง ขึ้นไปก่อนไป ชุบให้ทันนะชุบให้ทัน ชุบไม่ทันแล้วแหละฝั่งเนี้ย เพื่อนทันไหมเพื่อน ต้องทันสิ ไม่นะ ไม่ตาย เออเพื่อนตายหนึ่ง ตายสองแล้วเนี่ย อ้าวเขตแดงมาลงตรงนี้ด้วยเขต danger แน่ ครับเดี๋ยวมาซุ่มตรงนี้กันก่อน เอาครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่สิบแปดคนเท่านั้นเอง ก็ไม่ได้หมดแรงผมก็ยังไม่ได้สักคิวเลยแม่ แล้วก็เจอคนแค่รอบเดียวแล้วก็หายไปเลยครับเนี่ย ก็ถือว่านะ มา ต่อ ฟาร์มของต่อดีกว่า อ้าวเพื่อนเพื่อนยิงอะไรอ่ะ อ้อตรงนั้นเหรอโอเค มันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนเพื่อน บอกตำแหน่งหน่อย อยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นเจอแล้วเจอแล้ว สับยิงสับยิงอือหือแอบหลังก่อนอู้ไอวอลด้วยเอาตรงนั้นมีคนเล็งรอเลย มาดิเอามาดิเอ้ยอือหือไอวอลอีก เอาวิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งวิ่งดีดเข้าหัวไปเด้ซ้ำเลย แตกหนึ่งสวย ปืนปลาทูแล้วนี่หนึ่งคิวแล้วเนี่ย เอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วยิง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 อื้อหือไอวออีก ออกมาสิ เร็วออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหวิกดผิดกดผิด กดนั่งไม่โดน ไปลงเลย ไปเอาของ ที่เรายิงไม่ได้หนึ่งคิวแล้ว อันนั้นน่ะ มันมีคนอีกไหมน่ะ อ้าวเรียกอดอปใช้ได้แล้วเหรอแต่ไม่ใช้หรอก ไม่ได้เอาตาล่าสังหารมากดผิด แหม ไปกันไป ฟาร์มของโอ้ขาตั้งคู่กระสุน เอ อาร์ เพียบเอ้ยกอซ่า เออไม่เล่นดีกว่าเล่น เอ็กซ์ เอ็ม บี เล่น เอ็กซ์ เอ็ม บี ดีกว่า มาแล้ว Airdrop เจอ เอ ดับเบิลยู ครับ ก็ไม่มีอะไรเลยอะ วิ่งฟาร์มต่อดีกว่า โอ้ของของเริ่มฟูแล้ว มาสิบสี่คนสุดท้าย เย่ได้หนึ่งคิวชนะอาจจะชนะได้เพราะเพื่อนแบกนะครับ <laughs> เอาแล้ว เดี๋ยวไปฟาร์มบ้านเขียวสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปสมทบเพื่อนตรงนู้นดีกว่า โอ้โหมีแต่ เอ็ม ห้าร้อยอ่ะ มีปืนอะไรให้เล่นไหมอ่ะ แม่ เดี๋ยวเราไป สมทบเพื่อนบ้านเขียวดีกว่า เฮ้ยมันเห็นหัวคน อ้าวหายไปแล้วไป เพื่อนมาแล้วเพื่อน มาแล้ว เอาละตอนนี้เหลือเพียงแค่สี่คนสุดท้ายเท่านั้นครับตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวเลย อยู่ไหนกัน อยู่ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอหัวแล้วมาไอวอลวิ่งบวกเลย มาดิมาดิมาดิอื้อหือ เจ็บนะเจ็บนะตอดไป ตอดไปโอ้โหไอวอลอีกแม่ ตอดไปไอวอลอีกอุ้ยเจ็บเจ็บลูกสองร้อยเมตรแหม เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ ถอยก่อนถอยก่อน มันมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นั่นน่ะโอ้โห ระเบิดมาสิไม่โดนหรอกแหมอยู่หลังไอวอลหวังว่าจะโดน มาดิโยนระเบิดมา อ้าว วิ่ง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 หืมเกือบโดน อ้าว ล้มแล้ว โอเค แตกหนึ่ง มาเดี๋ยวซ้ำให้เพื่อน ไม่ต้องกลัวซ้ำให้ ซ้ำให้ สวย ตัวเดียว อ้าวหวัดดีเพื่อน มาแล้วเหรอ มาชาร์จแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ เจ็บอยู่ มาดิ มาดิ ดีดหัวไป เรียบร้อย แตกหนึ่ง เป็นตอนนี้ได้สองคิว แหมชนะในโหมดแรงนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งสำหรับเราวันนี้ไปเลยก่อน สวัสดี